สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะนักเรียนก็อยู่กับครูแก้วกนกการอีกแล้วนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะและในวันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่3ค่ะเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทย ค่ะสำหรับผังสาระการเรียนรู้ที่ใช้ในเรื่องนี้นะคะดังที่ปรากฏบนหน้าจอเลยแต่ในวันนี้ค่ะหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันนั่นก็คือ การเป็นผู้ชมที่ดีนั่นเองค่ะ และสำหรับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่ใช้ในเรื่องนี้นะคะมาตรฐานการเรียนรู้คือส 3.1 นั่นเองนะคะส่วนตัวชี้วัดค่ะก็คือบอกสิ่งที่ตนเองชอบจากการดูหรือร่วมการแสดงค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะนั่นหมายความว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องนี้แล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้มี3ข้อด้วยกันค่ะนั่นก็คือ 1 ค่ะอธิบายเกี่ยวกับการเป็นผู้ชมที่ดี 2. จำแนกลักษณะและแสดงบทบาทสมมุติของการเป็นผู้ชมที่ดีและ 3 ค่ะชื่นชมการปฏิบัติตนในการเป็นผู้ชมที่ดีค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะครูก็มีภาพมาให้นักเรียนร่วมกันสังเกตภาพและก็ตอบคำถามครูกันก่อนเลยนะคะเด็กๆคะนักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะลองช่วยกันสังเกตดูสิคะว่าจากภาพเนี่ยคนที่นั่งชมการแสดงมีการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างไรคะ โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยเนาะมองไปทางด้านหลังเห็นไหมคะเขามีการนั่งคุยกันขณะชมการแสดงนั่นเองนะแล้วถ้านักเรียนนั่งชมการแสดงกับคนที่กระทำไม่เหมาะสมแบบนี้นักเรียนจะรู้สึกอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะหลายคนต้องรู้สึกว่าเอ๊ะไม่มีสมาธิในการชมนั่นเองนะคะ ค่ะนักเรียนคะการเป็นผู้ชมที่ดีเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะว่าต้องมีอะไรยังไงบ้างนะคะ สำหรับการเป็นผู้ชมที่ดีนักเรียนคิดว่ามีลักษณะอย่างไรคะ แน่นอนเลยนะคะในเรื่องของการเป็นผู้ชมที่ดีเนี่ยผู้ชมก็จะต้องมีมารยาทในการชมการแสดงนั่นเองนะแล้วการเป็นผู้ชมที่ดีเนี่ยส่งผลดีอย่างไรคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะส่งผลดีก็คือจะทำให้เราเนี่ยผู้ชมการแสดงเนี่ยได้รับความสุขและก็สนุกสนานเพลิดเพลินและก็ซาบซึ้งไปกับการแสดงด้วยค่ะ มารยาทที่ดีในการชมการแสดงนาฏศิลป์ที่ควรปฏิบัติมีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ มารยาทที่ดีในการชมการแสดงนาฏศิลป์นะคะ1เลยก็คือไม่พูดเสียงดังหรือใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่เพราะทำให้รบกวนผู้อื่นค่ะ2นะคะก็คือไม่เดินไปมาขณะผู้แสดงกำลังแสดงนะคะ ต่อมาค่ะ3ค่ะชมการแสดงด้วยความตั้งใจไม่หยอกล้อกันในขณะผู้แสดงกำลังแสดงนะคะ4ค่ะแต่งกายด้วยความสุภาพเรียบร้อยเช่นไม่สวมกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะเสื้อกล้ามเสื้อสายเดี่ยวหรือกระโปรงสั้นเกินไปเมื่อไปชมการแสดงนั่นเองนะคะและสุดท้ายค่ะ ปรบมือเมื่อเริ่มหรือจบการแสดงค่ะ มาถึงช่วงกิจกรรมคิดวิเคราะห์กันแล้วนะคะเด็กๆวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนนะคะช่วยกันวิเคราะห์ภาพนะว่าภาพต่อๆไปเนี้ยที่ครูจะให้นักเรียนดูเนี่ยภาพใดที่เป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรนะคะเรามาดูกันค่ะ สำหรับภาพที่1ค่ะนักเรียนลองดูสิคะว่าการกระทำในภาพเนี่ยควรปฏิบัติหรือไม่เพราะเหตุใด โอ้ยยอดเยี่ยมมากเลยนะคะไม่ควรปฏิบัติอย่างยิ่งเลยเพราะว่าการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะชมการแสดงเนี่ยเป็นการรบกวนสมาธิของผู้ชมคนอื่นนั่นเองนะคะ มาดูกันต่อที่ภาพถัดมาค่ะภาพที่2นักเรียนคะ การกระทำในภาพควรปฏิบัติหรือไม่เพราะเหตุใด เก่งมากเลยนะคะก็ยังไม่ควรปฏิบัติเช่นเดียวกันเพราะการรับประทานอาหารขณะชมการแสดงเนี่ยก็เป็นการรบกวนผู้อื่นทำให้ผู้อื่นเนี่ยเสียสมาธิในขณะชมการแสดงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ภาพถัดมาค่ะภาพนี้ล่ะคะภาพที่3นักเรียนคิดว่าการกระทำในภาพควรปฏิบัติหรือไม่เพราะเหตุใด ยอดเยี่ยมมากค่ะเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัตินะคะเพราะว่าการปรบมือก่อนเริ่มและจบนะคะการแสดงเนี่ยเป็นการให้กำลังใจนักแสดงนั่นเองนะเก่งมากเลย มาดูกันต่อที่ภาพที่4ค่ะนักเรียนคะภาพที่4นะคะการกระทำของผู้ชมในภาพควรปฏิบัติหรือไม่เพราะเหตุใดคะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะควรปฏิบัติค่ะเพราะว่าการตั้งใจชมการแสดงเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจการแสดงที่ชมได้ดีนั่นเองค่ะ และมาดูกันต่อที่ภาพสุดท้ายค่ะภาพที่5นะคะการกระทำของผู้ชมในภาพควรปฏิบัติหรือไม่เพราะเหตุใดคะ แน่นอนเลยนะคะไม่ควรปฏิบัติค่ะเพราะว่าการลุกเดินไปมาขณะชมการแสดงเนี่ยเป็นการรบกวนผู้ชมท่านอื่นแล้วก็ทำให้คนอื่นเสียสมาธิในการชมการแสดงอีกด้วยค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ภาพถัดมานะคะเด็กๆคะเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงนักเรียนเห็นไหมคะลองดูสิคะว่าการแต่งกายของเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงภาพใดเป็นการแต่งกายที่เหมาะสมในการไปชมการแสดงคะ ผู้ชายภาพไหนดีคะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะภาพที่1นะคะเป็นการแต่งกายของเด็กผู้ชายที่เหมาะสมที่จะไปชมการแสดงและดูเด็กผู้หญิงค่ะภาพที่2นักเรียนลองดูสิคะเด็กผู้หญิงภาพที่1กับภาพที่2ภาพไหนที่เหมาะจะไปชมการแสดง ใช่แล้วล่ะค่ะภาพที่1นะคะก็แต่งกายด้วยสุภาพเรียบร้อยนะคะน่ารักนะคะเหมาะที่จะไปชมการแสดงนั่นเองค่ะ นักเรียนคะแล้วเพราะเหตุใดจึงควรแต่งกายให้สุภาพในการไปชมการแสดง นักเรียนคิดว่าเพราะอะไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าการแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยเมื่อเราไปชมการแสดงเนี่ยเป็นการให้เกียรติสถานที่และก็เป็นมารยาทที่ดีที่ควรปฏิบัติอีกด้วยค่ะ มาถึงช่วงของคำถามพัฒนาการคิดแล้วนะคะเด็กๆหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนะคะในเรื่องของการเป็นผู้ชมที่ดีครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนค่ะเรามาดูคำถามข้อแรกกันค่ะ การมีมารยาทในการชมการแสดงที่ดีส่งผลต่อตนเองและผู้อื่นอย่างไรคะ นับ 1 2 3 ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะก็คือเข้าใจการแสดงที่ชมทำให้ผู้แสดงเนี่ยมีสมาธิในการแสดงและก็ผู้ชมท่านอื่นก็มีสมาธิในการชมการแสดงด้วยก็จะได้รับความสุขและก็ความสนุกสนานอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ ค่ะนักเรียนคะและสำหรับกิจกรรมคิดวิเคราะห์ของครูยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเรามาดูกิจกรรมคิดวิเคราะห์ต่อมากันเลยค่ะ ครูจะให้นักเรียนนะคะอ่านข้อความที่เป็นการกระทำของผู้ชมการแสดงที่กำหนดแล้ววิเคราะห์จำแนกจัดหมวดหมู่ค่ะโดยนำตัวเลขหน้าข้อความไปเติมลงในแผนภาพความคิดดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ค่ะครูให้เวลานักเรียนสักครู่นะคะถ้าพร้อมแล้วลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหหลายคนตั้งใจคิดวิเคราะห์กันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนวิเคราะห์มาจะตรงกับแนวคำตอบของครูหรือเปล่ามาดูกันเลยค่ะ ตรงไหมคะมารยาทที่ดีนะคะก็คือมีเลขอะไรบ้าง 1นะคะก็คือไม่คุยกับเพื่อนขณะชมการแสดงแล้วก็3ค่ะไม่รับประทานอาหารหรือขนมขณะชมการแสดง ต่อไปค่ะหมายเลข4นะคะก็คือปิดโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกครั้งเมื่อชมการแสดงและหมายเลข7ค่ะก็คือปรบมือเมื่อเริ่มและจบการแสดงนั่นเองค่ะ ในส่วนของมารยาทที่ไม่ดีนะคะอันได้แก่หมายเลข2นะคะลุกเดินไปมาขณะมีการแสดงนะคะแล้วก็หมายเลข5ค่ะส่งเสียงตะโกนโห่ร้องเมื่อไม่ชอบการแสดงหมายเลข6ค่ะหยอกล้อกันขณะชมการแสดงและหมายเลข8ค่ะก็คือดูคลิปวิดีโอขณะชมการแสดงเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะคะ ค่ะนักเรียนคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความรู้ความเข้าใจกันค่ะ การเป็นผู้ชมที่ดีนะคะจะต้องมีมารยาทในการชมการแสดงเพราะจะทำให้ผู้ชมเนี่ยได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินและผู้แสดงก็มีสมาธิในการแสดงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับภาระงานชิ้นงานในวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนค่ะแล้วก็เลือกมารยาทของการเป็นผู้ชมที่ดีมาหนึ่งอย่างแล้วฝึกแสดงบทบาทสมมุตินะคะตามหัวข้อที่นักเรียนเลือกเลยค่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะขอเชิญนักเรียนฝึกปฏิบัติการแสดงบทบาทสมมุติได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะโอ้โหหลายกลุ่มหลายคนนะคะตั้งใจฝึกปฏิบัติการแสดงบทบาทสมมุติของคู่ตัวเองเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันก่อนนะคะ การมีมารยาทที่ดีในการชมการแสดงค่ะจะส่งผลให้ผู้แสดงเนี่ยมีสมาธิในการแสดงและผู้ชมการแสดงคนอื่นๆก็จะมีสมาธิในการชมอีกด้วยนะคะก็จะทำให้เข้าใจการแสดงเรื่องที่ชมรวมถึงได้รับอรรถรสความสุขความสนุกสนานและก็ความเพลิดเพลินในการชมการแสดงด้วยค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ลองฝึกการแสดงบทบาทสมมุติของกลุ่มตัวเองไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนค่ะนำเสนอการแสดงบทบาทสมมุติของคู่ตัวเองนะผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะโดยเพื่อนและครูจะร่วมกันประเมินผลและก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะอีกทั้งยังจะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกด้วยจากนั้นค่ะนักเรียนก็สามารถประเมินความพึงพอใจในผลงานของตัวเองเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้อีกด้วยนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วขอเชิญนักเรียนนำเสนอการแสดงบทบาทสมมุติของคู่ตัวเองได้เลยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยทีเดียวนะคะ หลายคู่หลายคนเลยปฏิบัติการแสดงบทบาทสมมุติได้อย่างน่ารักมากเลยทีเดียวนะเด็กๆคะ และวันนี้ค่ะมาถึงช่วงของกิจกรรมชวนคิดชวนตอบกันแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของการเป็นผู้ชมที่ดีไปแล้วนะคะ เพื่อเป็นการวัดความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของกิจกรรมชวนคิดชวนตอบกันก่อนเลยค่ะ ครูมีคำถามมาถามนักเรียนค่ะ มาดูคำถามข้อแรกกันนะคะ ขณะชมการแสดงควรปฏิบัติตนอย่างไร ฟังให้ดีนะคะ ขณะชมการแสดงควรปฏิบัติตนอย่างไรครูมีตัวเลือก3ตัวเลือกค่ะ พูดคุยเบาๆขณะชมการแสดง รับประทานขนมอย่างเงียบๆขณะชมการแสดง หรือ3คะนั่งชมอย่างสนใจและปรบมือเมื่อจบการแสดง นักเรียนคิดว่าข้อใดคะ ติ๊กตักติ๊กตัก ปิ้งถูกต้องนะคะคำตอบที่ถูกก็คือนั่งชมอย่างสนใจและปรบมือเมื่อการแสดงจบนั่นเองเก่งมากเลยนะคะสำหรับใครที่ยังตอบไม่ถูกตั้งสติให้ดีเลยแล้วมาดูคำถามข้อถัดมากันค่ะ การเป็นผู้ชมที่ดีจะส่งผลต่อผู้แสดงอย่างไร การเป็นผู้ชมที่ดีจะส่งผลต่อผู้แสดงอย่างไร ผู้แสดงมีสมาธิ ผู้แสดงตื่นเต้นน้อยหรือผู้แสดงสับสนในการแสดงคะนักเรียนคิดว่าข้อใดถูกคะ นับ 1 2 3 เก่งมากเลยค่ะผู้แสดงมีสมาธินั่นเองยอดเยี่ยมมากเลยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นผู้ชมที่ดีไปแล้วนะคะครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ค่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างถูกต้องและก็มีความเหมาะสมด้วยนะคะแล้วก็อย่าให้ความรู้อยู่แค่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะคะนักเรียนสามารถจัดทำคลิปวิดีโอนะคะการแสดงบทบาทสมมุติของคู่ตัวเองเนี่ย เผยแพร่ลงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Line YouTube Instagram หรือแม้กระทั่ง TikTok นะคะเพื่อเป็นการสร้างความบันเทิงให้กับผู้ที่ได้เห็นผู้ที่ได้สนใจศึกษาต่อไปได้อีกด้วยนะคะ พบกับครูแก้วกนกการได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ